สู้ๆนะ
เดี๋ยวจะตามไปกินโยเกิร์ตที่บ้านนะ ตั้งเอาน้ำอะไร
โคกซิโร่
Thank you.
วาซา
ลูกค้ารับน้ำ refill อะไรคะ โค้กซีโร่ค่ะขอน้ำเปล่าด้วยนะคะสองแก้ว
ถ้าสมมติน้องเขาถามว่า ลูกค้ารับ น้ำ refill อะไรดีเราควรบอกเขาว่า ให้ทาย
บอกว่า
ให้น้องทาย
หนูเหนื่อยมาทั้งวันน่ะ ให้ทาย
พี่จะมาคลายเครียดให้หนูเอง ให้ทาย ว่าพี่จะกินน้ำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วลองคิดดูดิว่าถ้าเด็กเสิร์ฟคนนั้นเป็นเขาอะ
ทำไม
<laughs> ด้วยนิสัยเขาคิดว่าตอบว่าอะไร
โดน ซวย ซวยแน่ สวัสดีครับคุณหนูนง มีคนบอกว่าได้สบู่แล้วใช้ดีมาก
เย้ขอบคุณนะคะ
อย่าบอกนะหมดโควต้าเธอแล้วอ่ะ เป้าอ่ะ
พี่อยากสั่งอะไรพี่อยากสั่งมาเกิน4จานไม่ใช่หรอ นี่ แค่นี้ข้าวกินข้าว
สวัสดีครับพี่ดาออย สวัสดีท็อปเฟล สวัสดีครับหมูหวาน โอ้โหข้าวน้องก็น่ากิน
เอาอีกอันหนึ่งไหมล่ะ
ไม่เอา สวัสดีครับคุณเอ๋ สวัสดีน้องหนุน วันนี้ขอบคุณธิดาออยมากนะครับไทก้า happy มาก ได้เลโก้ วันนี้เนปจูนก็เลย มาซื้อเลโก้ไปต่อบ้าง สลัด โบลิเวีย อร่อยไหม มันดูดีมากเลย ใช่เลย
เรือ แล้วยัดเข้าไปยังไงอ่ะ
ที่รักใส่อันนึงเนี่ยเขาขอทานดูหน่อย ขอลองชิมเนื้อของแฟนหน่อย ดูดิ ขอชิมเนื้อแฟนหน่อยนะ ขอชิมหน่อย พาม พี่ว่าต้องยัดเข้าไปทั้งลูกป่ะ ยัดเข้าไปทั้งลูกเหมือนเมี่ยงเหรอ ต้องจิ้มไหม มันควรน้ำจิ้มหวานไหม รสชาติเป็นไง ที่รัก หายแล้ว อืม คืออะไร เหมือนจะบอกว่าน้องจะโป๊เลยบอกให้ปิดหลักตรงไหนวะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เฮียดึงชายเสื้อน้องลงให้หน่อยนะ อะไรคือชายเสื้อ ที่พุงอะเหรอ พุงหมาน้อยไง เอวลอยเอวลอย สวัสดีครับ FC จากนิวซีแลนด์ จบละ แล้ว ไม่อิ่ม เดี๋ยวเที่ยวก็ไม่อิ่มหรอก เพิ่มมา อืม ไปเปิดให้ใหม่ ชีทเดย์ก็กินไอติมได้ดิ
ไอติมอาจจะหนักเกินไป เขาอยากกินขนมที่อยากกินเมื่อวาน
อะไร ที่บ้านเหรอ
อยากให้เขากินอ่ะ
ที่บ้านเหรอ อะไรอ่ะ จำไม่ได้แล้ว
มันกรอบๆที่ฉันกินในคอนเทนเนอร์อะ
กินหมดแล้ว มีอย่างเดียว
มันมีรสหม่าล่าด้วย
ใช่หมดยัง มันเป็น โปรตีนเกษตร TikTok TikTok พรุ่งนี้ เลขอะไร ได้เนี่ยเราไปซื้อเหล้าอยู่แล้ว
กินอีกอันหนึ่งได้เลย
เฮียกินทีเท่าไหร่ ผมว่ามื้อนี้เหรอ600น้องเขาบอกน้องเขากินคือรถที3-4 พัน
ฮะ
กินยังไง3-4 พัน
หลายคนหรือเปล่า
เนี่ย ผมว่า600 บาท อื ป่ะ ป่ะ หวยเนี่ย ผมซื้อไว้เยอะมาก กะรวยแล้วคราวนี้บอกให้ ผมเล่น ซื้อไป269เต็งโต๊ด269เต็งโต๊ด
เราเคยได้ยินมาว่าถ้าเราซื้อเลขอะไรห้ามพูด
คราวที่แล้วพูดถูกด้วย แล้วก็ ทะเบียนรถ ปีรถผมอ่ะเพิ่งขายได้วันนี้ ทะเบียนมันคือ1969ส่วนบ้านเลขที่ 22/69 อยู่ดีๆ
คนรู้หมดเลย
69ก็มากันเป็นพรวน แล้วก็ซื้อปีที่นำเข้าด้วย
การลงทุน
ฉะนั้นเราจับตัวเฮียเราต้องแบบ เราต้องปะ โอ้โหจัดไป500กะถูกที 250,000 เลยเหรอ เรียกเขามานับก่อน เช็คบิลให้หน่อยนะคะ เดี๋ยว ถึงจะบอกให้ว่ามีเลขอะไรบ้าง มันเยอะมาก เพราะคราวที่แล้วอ่ะ มันเป็นรถคันนั้นอ่ะ269 169
เดี๋ยวรายการอาหารนะคะ ของคุณลูกค้าจะเป็นจานแดง7จานนะคะ จานเงิน 3จานน้ำดื่ม
ค่ะ
refill 40 บาทที่รายการอาหารถูกต้องนะคะ
มีคนอยากรู้ว่ามื้อนี้กินเท่าไหร่
ยอดชำระคุณลูกค้า550 บาทค่ะ
550
ชำระ
ผมไม่งงไอ้น้องคนนั้นกินอะไรของแม่ง 4,000 จะบ้าเลยไงเนี่ย เดี๋ยวออกหน้าจอไปสแกนก่อนนะ ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ครับ ถ้าใส่ฟิลเตอร์หน้ามันจะขาวๆ เป็นของแสลง
เขากินไปแค่สองอันแล้วเขาไม่ไหวแล้วอะ
ใช่ไหม เหมือนของแสลงอ่ะ
อุ้ย
กินแป้งเหมือนของแสลง สวัสดีคุณ ทินัน มันเลข มันจะมีอีกเลขหนึ่งอ่ะที่พี่เก่งเอาไว้ มันน่าจะเป็นวันเกิดของรถคันที่ขายได้
พี่เก่ง
พี่เก่งเอาไว้พี่เก่งเอาไว้เก่งไว้
มาก
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเปิดให้ดู โอ้โหซื้อเยอะเลยครับงวดนี้
แม่ขอหน่อย
หลับตาหลับตาโชคดีมีตัดด้วยกลิ่นปลาร้าทำให้ฉันอยากอ้วก กลิ่นเปรี้ยวจังเว้ย เป็น combination ที่แบบ ไม่ได้เลย น่าจะทำธุระอยู่ สวัสดีคุณนก บอกเลขหน่อย เมื่อกี้ผมเพิ่งพูดไปหยกหยก ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวกลับไปสรุปให้ที่บ้าน อุ้ยแอนตี้แอน แอนตี้แอน ของโปรดชาว ราชพฤกษ์ เดี๋ยวกลับไปบอก ว่ะ เดี๋ยวกลับไปบอกให้ที่บ้านนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาต ลงไลฟ์ก่อนจะไปซื้อเหล้า
อันนี้เป็นสระวรรณยุกต์ตัวสะกด สระวรรณยุกต์ตัวสะกดค่ะไม่มีคำอ่านได้คำสั่งค่ะ
ตอนนี้เราไม่มีมือแบกขวดเหล้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแบกขวดเหล้าก่อน เดี๋ยว กลับบ้านไปหาเจ๊โจ๊กป้าตุนแล้วเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่
เขาถึงแล้วเหรอ
น่าจะถึงแล้วนะ โอ้ยอยากกินช็อกโกแลต
หลับตา หลับตาเอาไว้
กินเหล้าดีกว่า
ตาเอาไว้
เดี๋ยวมาแล้วทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับธิดาทั้งสี่ เอาเลือกไปก่อน บ๊ายบายครับ